เป็นเกาะลอยน้ำอยู่นั่นน่ะ มีต้นคำชะโนดมันสิลอยน้ำอยู่ แต่ว่าเขาบ่ให้คุยเสียงดังเขาไปเงียบๆอืม
โอ้ สิบเอ็ดกิโลมีอันนี้
องค์พ่อปู่พร้อมด้วยบริวาร สี่ร้อยห้าสิบ
มาคำชะโนดจ้าคำชะโนด
อันนี้เก้าเสียน ลูกปู่ย่าแล้วแต่เราชอบค่ะ
คำชะโนด
ดูก่อนนะคะพี่มีหลายความหมายแล้วแบบ
จ้า
พร้อมด้วยบริวารทำมาค้าขายค่ะ
สี่ร้อยเหรอ
สี่ร้อยห้าสิบค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ อันนี้อันนี้สามร้อยห้าสิบ
งามเลย
อันนี้อะไรนะ บ่วงนาคบาทค่ะ โชคลาภการงานการเงินค่ะ
โชคลาภ โชคลาภการงานการเงิน
จ้า
เสียนใหญ่หมดเลยค่ะพี่ แล้ว
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้จะเป็นนาคประธานพรค่ะ อันนี้ก็ได้แล้วแต่เราชอบค่ะจ้ะ
พันใหญ่ร้อยยี่สิบมันบ่
ไม่ไม่มีแต่เพราะอันนี้ อันนี้แยกต่างหากค่ะ อันนี้อันนี้อะไร อันนี้เป็นพานหนัก
เข้าใจไหมโอเค
มื้อนี้มาไหว้ปู่ย่าคำชะโนดจ้า
เออ นี่ไง
ใช่
นี่ต้นชะโนดซื่อๆเออ
ตรงๆนี่ เป็นใบนะ
เออ นี่ต้นชะโนด
อืม
มีอยู่หม้องนี้หม้องเดียวครับ
อืม หม้องอื่นบ่มีติ
อ๋อ
อืม งามเด้อล่ะนะ ตรงๆเลยนะ
อืม
ชลบุรีนะครับ ก็มาขอที่นี่ไปอยู่สาวตามนะครับ ครับ อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะ มาดูนะพี่น้องนะเอาเดินลงมาครับเดินเข้ามาด้านในยังว่างเยอะนะครับมาก็มา เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับตามร่องกลางมาครับ จะมีจุด mark สีเขียวด้วยพี่น้องเด้อจุด mark สีเขียวหนึ่งจุดต่อหนึ่งท่านนะครับ สำหรับท่านที่มาใหม่นะครับให้หันหน้าพานบายศรีที่ท่านถืออยู่เข้าหาตัวเราเด้อหนึ่งเสียนเก้าเสียน เปิดโชคเปิดทรัพย์สี่ทิศก็ถือปกตินะครับเก้าเสียนหันหน้าเข้าหาตัวเรา ถาดมาปูบุหรี่เจาะให้เป็นรูเล็กๆนะครับ เจาะนะครับ เจาะให้มีกลิ่นลายออกนะ เดินเข้ามาครับเดินเข้ามาคนมาทีหลังจะเข้าลำบากนะครับ ยืนก่อนนะครับ
ถือเอา
เอาแถวหน้าขยับขึ้นเอาเดินเดินตรงมาครับเดินตรงมา
หันหันหน้าเข้าหาเฮาบ่
อืม
นะครับหันหน้าพานบายสีเข้าหาตัวเราเด้อใครอยากจะเปิดโชคเปิดลาภกับองค์ปู่องค์ย่ามีปัจจัยแนบแต่พานบายสี
เอาไกลๆให้เห็นเบิด
ฮะ
หรือหมากพลูบุหรี่ตัวเราหนึ่งเสียนหรือเก้า
ให้มีโชคมีลาภถูกลอตเตอรี่
อืมมีโชค
เสียนนะครับ
ร้อยล้านเด้อปู่เด้อ
มีลาภ
อ่า
ได้กลับมาอยู่ดอก
ใครอยากเปิดโชคเปิดลาภกับองค์ปู่องค์ย่ามีปัจจัยแนบแต่พานบายสีหรือหมากพลูบุหรี่เลยเด้อ
เออนั่นล่ะลางคนบ่เบิ่งที
พี่เอาเอาเอา
อธิษฐานเอา
ก่อนท่านจะอธิษฐานขอขอโชคขอลาภขอ
ไปใส่อันอันนั้นไป เงิน
ใส่แล้วใส่ใน
บุญวาสนาการ
เออ
ตู้แล้ว
ไป
งานการเงินนะครับ
อืม หมากพลูเฮา หมากพลูเฮาบ่ได้เอาเข้ามาข้างในนี่
ไปเดินไปข้างบนแล้ว
อืมอยู่นี่
อ่ะ
ฮัลโหลหน่อยได้ยินไหม
เขาน่าจะ
อ่า คือว่า
ให้
เดี๋ยวพี่จะขอเลื่อนลูกค้าเป็นวันพฤหัสอะ จะทันไหม ทันใช่ไหม
ยังไงนี่ยื่นไปถ่ายรูปให้ก่อน
อ่ะ
อ่ะยืนนั่นไป วิดีโอค่ะ ใจหายค่ะ
โอ้มันเป็นทุ่งนาด้วยนะ มันเป็นอะไร
ช้าๆไม่ใช่ เดินมาได้แต่อย่าเดินเร็ว เดินมาได้แต่เดินเร็ว
มาไหว้ ปู่กับย่า หัวก็มาเทื่อแรกคำชะโนด ต้นไม้มัน สูงสูง งามงาม เย็นเบิ่งต้นไม้ <laughs> งามเนาะลมเย็น เป็นเกล็ดแบบพญานาคเลยนะ
อืม
นี่
เพิ่นหุ่มหมดเลยเห็นบ่
อืม
อืมทะลุคนเป็นหุ่มเลย
อ่ะ อืมเพิ่นห่มอืมดูดินะสวยเนาะ ดูดิ เกล็ดพญานาคเลย
เห็นไหมเขาหุ้มหมดเลยนะ
เนาะ ห่มเลยเนาะ งาม บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ จ้า บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จ้า
ถ่ายกล้องวงจรปิด
งาม อืม งามนะ อืม โอเค
ตอนไปเอาอยู่ ที่วางไว้
อ่ะชนได้แล้ว
สาธุ นะโมสามจบพร้อมๆกันเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวพี่สังบอกพี่กี่มาให้แล้วนะ
อืม
อันนี้อะไรอ่ะ
หมู นั่นเหรอ ซุปบะ
แกะ ซุปบักเขือ
ซุปบะเขือนะแก้วบะเขือ
อืม
แล้วเท่าไหร่ สิบบาท
อ่ะเอาลองถุง
ข้าวเหนียวก็มีเอาไหมล่ะ
พ่อจ้าขนม
ค่ะ
ลอง
เอาใส่ถุงกันไหม
ดู
อืมแค่ปิ้งปลา
เพิ่งทำใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ดีนะ
เปิดท้ายกินข้าว
มาเด้อ
<laughs>
แบบว่าหอมชื่นใจ
เปิดมาแบบอัดตึ้มใจเลย
เอาซุปเอาซุปมะเขือใส่ใส่ละ
เอาใส่น้ำกันก็ได้
วางข้างกันก็ได้เนาะ
หรือใส่ถุงยางก็ได้ตัว
วางข้างกันก็ได้
บอบอเดี๋ยวกิน
ได้
ปลาแดก
ไม่หมด แยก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 เดี๋ยวกินไม่หมด
โอ้ย
นี่เอานี่ไขออกแล้วก็กินโลด
ถุงมันสีมันเป็นถุงสกปรกบ่ <laughs> คุณ
อันน่ะพันปากถุงลง
โอ้ยน้อยเดียวหนึ่งเนาะ
เอาลงโลดซะ
อืม
เราไปดูถูกอะไรเขาเราไม่
มันก็เป็นบางกลุ่มบางคนแหละเนาะคนไทยบางคนก็เหยียดคนเอ่อพม่าอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
แต่เราก็ไม่อะไรกับใครหรอกเนาะ
อืม
คนเหมือนกัน